ราคาผักล่าสุดวันนี้ ราคากลางผักล่าสุดวันนี้วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กวางตุ้งใบ วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ สี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ ห้าสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอม วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกจินดาเขียววันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมพริกจินดาแดงวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมพริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมพริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเขียววันนี้สามสิบสามบาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าแดงวันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเหลืองวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาหวานวันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้สิบห้าบาทต่อกรัมดอกแค วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้สิบบาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้หกบาทต่อกิโลกรัมมะระขี้นกวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัมมะระจีนวันนี้ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดคั่ววันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดคั่ววันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสะดิ้งวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะวันนี้ยี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้สิบสองบาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้แปดบาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอลแลนด์วันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้สองร้อยหกสิบบาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่า วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลัง วันนี้เจ็ดบาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอก วันนี้สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียว วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุก วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม แครอทไทย วันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทย วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้สองบาทยี่สิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้สี่บาทแปดสิบสตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้าง วันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้สามสิบหกบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูแห้ง วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม